ด้วยน้ำปลาค่ะหนึ่งช้อนแกงเสิร์ฟเลยค่ะ ยำปลาทูสดน้ำใสไหลบัวค่ะเสร็จแล้วนะคะ
Clear River.
เพื่อนๆวันนี้นะคะเขจะต้มยำปลาทูค่ะปลาทูสดนะคะต้มยำปลาทูสดไหลบัว ใบกระเพรานะคะ ไปชมกันเลยนะคะก็มีนะคะปลาทูสดค่ะ ไหลบัวนะคะ ใบกะเพราค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะนาวนะคะ ผงนัวหรือผงชูรสน้ำตาลค่ะเกลือนะคะ พริกป่นค่ะ ตะไคร้ ข่าใบมะกรูดหอมมะเขือเทศพริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ ตั้งหม้อเลยนะคะ ไข่หนึ่งต้นมะเขือเทศสามลูกหอมหนึ่งหัวข่าหนึ่งหัวใบมะกรูดห้าใบพริกชี้ฟ้าแดงสี่เม็ดค่ะใส่ลงไปเลยเกลือครึ่งช้อนกาแฟผงนัวและผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟน้ำตาลครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ปลาทูนะคะควักไส้ค่ะ ควักไส้แล้วล้างให้สะอาด เคล้าเกลือค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะปลาทูประมาณครึ่งกิโล ทั้งตัวเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่เละ กินก้างจะได้ไม่ติดคอ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะหนึ่งช้อนแกงไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเราใส่เกลือแล้วไง ตามด้วยไหลบัวค่ะสองขีด ไหลบัวนี่ก็ใส่แล้วก็ ปิดไฟได้เลยค่ะ ใบกะเพราค่ะยี่สิบยอดใส่ลงไป ผักชีฝรั่งนะคะสองต้นค่ะ น้ำมะนาวนะคะ สองลูก พริกป่นค่ะหนึ่งช้อนแกง มะนาวก่อนจะใส่ต้องปิดไฟก่อนนะเพราะว่าจะทำให้ มะนาวขมได้ นี่ค่ะแล้วก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะยำปลาทูสดน้ำใสไหลบัวค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆไปทำกินกันดูนะคะ นี่ค่ะปลาทูสดๆเลยค่ะ ต้มใส่ไหลบัว คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย